ไป งวดนี้ขอเลขท้าย2ตัว โอ้ หมด หมึกหมดพี่น้องถาเบิ้งก่อนถาก่อนแป๊บนึง ถาก่อนเข้าเดี๋ยวให้น้องน้ำหาก่อน อ่ะ ทุกคนฟังก่อนนะคะ หนึ่งเนี่ยไม่มีการแปะลิงก์เว็บพนันตอนนี้หนึ่งไลฟ์สดอยู่ที่เพจแม่น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งนะคะมีเพจเดียวเท่านั้นเลยค่ะมีเพจเดียวเท่านั้นเพจแม่น้ำหนึ่งเป็นภาษาไทยแล้วก็น้ำหนึ่งภาษาอังกฤษนะคะคนกดถูกใจเพจมากกว่า 800,000 คนคนกดติดตามเพจมากกว่า 1,400,000 คนคนดูไลฟ์สดตอนนี้อยู่ที่ 51,500 คนนะคะและ เพจหนึ่งจะไม่มีการปักลิงก์เว็บพนันไม่มีบ้านหวยไม่มีขายหวยนะคะหนึ่งให้แนวทางอย่างเดียวเท่านั้นค่ะลูกค้าให้เป็นเพียงแค่แนวทางด้วยหากลูกค้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านใครไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะใครชอบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้รอเลยค่ะนะคะใครชอบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้รอเลยนะคะ วันนี้หนูอยากได้2ตัวล่างจังเลยปู่คะ วันนี้อยากได้2ตัวล่างจังเลย อ่ะ เริ่มเลยนะคะ รัฐบาลไทยถามว่าปีนี้เข้าอะไรบ้าง งวดแรกเข้า95งวดที่2เข้า3ตัว บน2ตัวบนล่าง งวดที่3เข้าตัวฟัน แต่ไม่เข้าตัวเจาะนะคะเข้าตัวฟันกับตัวฟัน งวดที่4เข้า38เลขทูป งวดที่5เข้า19ใช่ไหม งวดที่6เข้าบนล่างเนาะ27005เลขทูปปู่บนล่าง งวดที่7เลขทูปปู่56งวดที่8 3ตัวงวดที่9 2ตัวบนปะ ไม่เข้า2ตัวบน79หรือ3ตัวนี่แหละ งวดต่อมาเข้า3ตัว972งวดต่อมาเข้า ไม่เข้า17ไม่เข้าเนาะ17เป็นเลขอันนั้น งวดต่อมา3ตัวงวดต่อมา2ตัวบน งวดต่อมาหลุด งวดต่อไป3ตัว อ่ะ สวัสดี 57,200 คนนะคะ หนูอะเวลาหนูจะให้แนวทางได้อะหนูจะแบบ คือก็ต้องใช้คำ ว่าอะไรเดียหนูจะ ไตร่ตรองนิดนึงนะคะเพราะว่าคือหนูอยากให้ซื้อแบบน้อยแบบน้อยที่สุดอะนะลอตเตอรี่คือแบบอยากให้แบบซื้อน้อยที่สุดอะไม่อยากได้เลขท้าย2ตัวมากกว่านะคะอยากได้เลขท้าย2ตัวมากกว่าจริงๆพี่น้อง รางวัลที่1ก็ได้ 58,000 คนค่ะใครอยากเข้ากลุ่มฟังก่อนนะฟังก่อนหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีการเก็บค่าเข้ากลุ่ม ลูกค้าที่อยากเข้ากลุ่มเนี่ยคือลูกค้าที่ CF สินค้าร้านหนึ่งแต่ลูกค้าบอกว่าไม่มีตังค์เงินน้อยงบน้อยไม่ศรัทธาไม่ชอบไม่ต้องบูชาไปเลยติดตามแนวทางฟรีกันที่หน้าไลฟ์ได้เลยหรือติดตามแนวทางฟรีที่หน้าเพจได้เลยแต่หนึ่งขออย่างเดียวนะคะมีสติในการ ดูแนวทางด้วยว่าเพจจริงไหมเพจปลอมหรือเปล่านะคะดูด้วยนะหนึ่งไลฟ์สดตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มสี่สิบห้า นาทีไลฟ์ตอนนี้ สองทุ่มสี่สิบห้า นาที ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สองทุ่มสี่สิบห้า นาทีไม่มี stream ที่เพจอื่นนะคะหนึ่งไลฟ์สดตอนนี้นะคะวันที่2นะคะสิงหาคม2564เวลา สองทุ่มสี่สิบห้า นาทีไลฟ์สดอยู่ที่เพจแม่น้ำหนึ่งและเป็นน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษคนดูตอนนี้ 59,500 คนนะคะใครที่คน ดูไม่ตรงนั่นคือเพจปลอมกรุณาอย่าเพิ่งด่านะคะเพจปลอมเพราะว่าพอพิมพ์มาปั๊บเนี่ยก็คือไม่ได้เห็นคอมเมนต์อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวจะแบบ มันบ่แม่นหนูไหมคะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าจุดทุกวันเลยวันละเลขอะไรเงี้ย รบกวนฟังก่อนเด้อนะคะรบกวนฟังก่อนนะอันนี้เป็นเพจจริงนะคะ เขียนวันที่ตรงไลฟ์ไปเลยมันทำไม่หนึ่งทำไม่เป็นอะได้เหรอ อ๋อ วันที่เราไลฟ์ใช่ไหม สีดำเนาะ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยพี่น้องมันเขียนไม่ได้
โอ้ยก็บ่เขียน2/864เอาโลด
ลายมือไม่สวยมันเขียนไม่ได้ทุกคน ป้า บอก หน่อยว่าไปพรุ่งนี้ ไป นี่แกทักมาถามแม่ ทุกคนขา วันนี้นะคะหนึ่งจะเปิดให้เข้ากลุ่มนะคะแบบ จวดจ้าดนะคะ แบบจวดจวดเลยนะคะอุ้ยพี่บอลช่วยหนูหน่อยหนูเขียนไม่ได้อ่ะ เขียนไม่เป็น เดี๋ยวนะมันจะต้องแต่งเป็นป้ายขึ้นใช่ไหมเราต้องไปแต่งในคอมใช่ไหมอาม มันถึงจะขึ้นได้ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยววันหลังจะทำเป็นวันที่ขึ้นนะคะจะได้แบบว่ากันคนแบบว่าดูดไลฟ์สดไป โอ้มันคือเป็นแล้วนั่นอาม อ๋อเห็นแล้ว ใครที่อยากเข้ากลุ่ม นะคะคือลูกค้าที่ CF สินค้าร้านหนึ่งเนาะพูดย้ำแล้วนะคะ CF แล้วร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักไปหาลูกค้านะคะใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพลูกค้า CF แล้วลูกค้าต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นจิ้มลิงก์ที่หนึ่งปักหมุดหรือแอดไลน์แอดน้ำ188มีแอดนำหน้านะคะน้ำหนึ่งคือ NAMNUENG88 นะคะไม่มีไลน์อื่นไม่มีแอดมินทักหาบัญชีมีแค่บัญชีเดียวค่ะบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย88ทุกคนคะกดออกก่อนนะหนึ่งเปิดให้ลูกค้า CF สินค้าประมาณ10นาทีแล้วทุกคนค่อยกลับเข้ามาตั้งเวลาเลยนะคะ ตั้งเวลาเลยแล้วค่อยกลับเข้ามานะคะเพจปลอมเต็มเลยเยอะมากเลยค่ะตอนนี้หนึ่งกำลังดำเนินการขอเครื่องหมายนะคะขอเป็น Official